ป๋อณัฐวุฒิโพสต์ภาพหลังโดนงัดร้าน เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับป๋อณัฐวุฒิ ถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าป๋อนั้นเป็นนักแสดงที่เก่งและมากความสามารถมากๆ มีผลงานต่างๆออกมาให้ได้แสดงกันอย่างต่อเนื่อง ส่วนชีวิตครอบครัวนั้นก็แฮปปี้มากเลยทีเดียวค่ะ ทุกวันนี้ป๋ออยู่กับภรรยาคนสวยเอ๋พรทิพย์และลูกชายสุดที่รักทั้งสอง มีความสุขและมีโมเมนต์น่ารักๆของพ่อแม่ลูกออกมาให้ได้ชื่นใจกันอยู่บ่อยๆ ซึ่งถ้าใครติดตามครอบครัวนี้จะรู้ดีว่าป๋อกับเอ๋นั้นทำธุรกิจส่วนตัวมามากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือร้านน้ำที่ชื่อว่ากล่องชา ยี่สิบสี่ แต่ว่าตอนนี้ปิดอยู่เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ แต่ล่าสุดทำเอาป๋อนั้นช็อกเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เพราะว่าร้านโดนโจรเข้ามางัดถึงในร้าน บอกเลยว่าพังเละเทะไปหมด สภาพภายในร้านคือพังมากๆ ต้องปรับปรุงเยอะเลยทีเดียว ข้าวของพังเสียหายไปมากเลยล่ะค่ะ โดยทั้งโจรนั้นได้งัดเข้ามาทางฝ้าของที่ร้าน แต่ทั้งนี้ป๋อก็ยังได้ให้โอกาสคนร้ายว่า ถ้าหากนำของที่ขโมยไปไปคืนวางไว้ที่ร้านจะไม่ดำเนินคดี แต่ถ้าไม่นำมาคืนจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างถึงที่สุด โดยระบุว่าโดนงัดร้านครับ เข้ามาทางฝ้าขอแจ้งคุณหัวขโมยครับ พรุ่งนี้เอามาคืนที่กล่องชา ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วจะไม่เอาความอะไร ถ้าไม่คืนทุกอย่างดำเนินตามคดีทางกฎหมายนะครับผม แฮชแท็ก โควิดปิดร้านก็ลำบากกันหมด แต่พี่นี่เล่นซ้ำเติมกันแบบนี้ แฮชแท็ก กล่องชา ยี่สิบสี่ เพชรบุรี งานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งหลายคนก็ให้กำลังใจและขอให้เอาเรื่องให้ถึงที่สุด ในขณะที่บางคนก็เผยว่าร้านที่อยู่ใกล้ๆกันกับป๋อนั้นก็โดนงัดเหมือนกัน คอมเมนต์กันรัวๆเลยพี่สาวร้านพี่สาวที่เยื้องๆกับกล่องชาก็โดนค่ะ เพิ่งจะโดนไปเหมือนกัน ร้านอาหารกิ่งการ จับมาได้ตีสองมือหักเลยค่ะพี่ นึกว่าพายุถล่มครับพี่ป๋อ ใครกันกล้าทำแบบนี้ เฮ้อ ร้านพี่ป๋อขอให้จับตัวคนร้ายให้ได้นะครับ งัดโหดมาก กล้องวงจรปิดค่ะ คุณป๋ออย่ายอมค่ะ แจ้งความดำเนินคดีเลยเถอะ เอาทุกวิถีทาง เฮ้อ คนเราติดตามคนร้ายให้ได้นะคะในตัวเมืองเพชรบุรี ร้านที่พี่เคยไปนั่งทานสเต็กใช่ไหมคะ ร่ายแย่แบบนี้ แย่จริงๆเลยค่ะ สู้ๆนะคะพี่